ยัง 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 เด้อ ยัง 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 เอาปลายมันก่อน ฮะ โอ้ย หัวเราะ หัวเราะ
ดีใจ
ตึ้ม สบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคน อันนี้อะไรอ่ะ ของกิน
ก็บอกไปกินหน่อยนะ ไปกินด้วย
ให้เพื่อนเหรอ
ให้เพื่อน อันนี้ของฝากให้เพื่อนค่ะ
ของฝากมาแต่ไส ของฝากมาแต่ไส
ของฝากมาแต่
ไส ตั้งแพงข่อยอีหลี
อันไม่ถูกอะ
ลงยัง
ถุงมาใส่เนาะ
ไปพ่อแม่พี่น้องเลย มาเอาของฝากก่อน ได้ยังแน่นี่นะของฝากนี่ ป้า หมากม่วง หมากม่วงแผ่นเพื่อนข่อย เรือรถไถกับผู้ กระปอดกระแปดอยู่ นี่ได้ของฝากจากที่ไหนเนี่ย หมากอึก็มี
มาจากแม่วัน
อะโวคาโด อะโวคาโด โอ้ หมากม่วงใหญ่
ม่วงก็แม่วัน
โอ้ หมากม่วงแม่วัน เพิ่นว่า
จ้า อันนี้มาจากปากเซ
เหรอ อ่ะ
เนี่ย
เอา
แค่ตัวเก็บจังใด ข่อยเจลูก เจ้าคือเอาขากล้องมานี่ ขากล้องนี่นี่
ให้แท้อันนี้
ไม่
ตาย
มา
ขาถิ่มนี่
ให้เขาเลย
มา เนาะเจ็ด อ่ะ เอาของฝากก่อนเด้อ
คลิปเปิดคลิปได้ป่ะ บ่ได้ป่ะ
นี่ก็เก็บของฝากก่อนนะคะ
เก็บมาเกลือมาคาว
เกลือมาคาว เอาหมากเวอร์ก่อน ให้มาเอาแล้ว ตอนนั้นมันเน่าได้หนึ่งเนาะ
ก็บอกให้มันมาแบ่งเก็บมาให้แม่น้องดีๆ ด้วย
ถ้าบ่ว่างก็ค่อยเก็บค่อยให้ก็ได้ดอก แต่แล้วถ้าเราสิมาเนาะ
ไม่ถึงแล้วนะ แล้วแต่
เราพลุงอยู่
มาคุณลุงกำลัง
พลุงอยู่
เก็บมะเขือจำกัด
เออมาแล้วก่อนแต่เอามาอันนี้ก่อนเนาะ อะไรลูก อะโวคาโดก็มีนะคะป้าลุงจ๋า ของฝากจาก บ้านบะเมฆบ่
ไม่ตลอดดอกแต่บ้านเรา
แต่บ้านน้องบ่มีอะ
บ้านทางหุ้ย
ของฝากจากบ้านบะเมฆ
ไก่ไม่ไปหาแม่วัดได้ตลอด
ได้เฮ็ดบ่ไปให้เรา
เนี่ย ในเฮ็ด เห็ดบวกเห็ดละโงก
ของฝาก อันนี้ก็แม่นบ่ของฝาก อันนี้ได้
แต่นี่นะซื้อเอาตัวละร้อย
บ่ได้ฝากบ่
บริฝาก
เอาสิฝากแน่เนาะ โอ้ น้ำมันปักมือ เออมากันนี่ก็ไม่น้ำเนาะ
นี่
เดี๋ยว FC จะว่าสาวทองเก็บของเขาหมดแล้ว ข่อยบ่ได้เอาไปกินคนเดียวข่อยได้
ต้องเก็บเรียบหมดเลยเนาะ
สามเจ้าได้ มะเขือ
เพราะว่าในลืมซื้อไก่มาไว้เนาะไก่เขียวหวาน
เออ
เธอเอ้ยเธอน่ะเข้าตลาดด้วยนะซื้อมา
ตา ไอ้สิจือ เอามะเขือมาให้พ่อแม่ก่อนเด้อป้าลุง อะไรวะ ขึ้นอยู่ข่อยเอาให้ที่เฮ้ย ข่อยจะเอาอะไรอยู่บ่
เธอจับวันนี้เลยดิ เจนี่หัวเราะ
ตัวแล้วอันนี้เสร็จนี่กินอะโวคาโดบ่ลูกนะว่ากินก็เป็นนะนี่ กินอะโวคาโดก็เป็นนะนี่ แต่ว่าข่อยจะเมื่อปันกับแม่ค่อยก่อน เมื่อแบ่งให้แม่ เพื่อนกับเกดมันมากิน
นั่นแหละคนที่กระเพาะดิ
ฮะ
คนที่กระเพาะมักแท้ๆเหรอ
คนเป็นกระเพาะมันมากินเลย ข่อยนะถามว่ามักบอกอะ บอกเจ้าว่ามักกินก็บ่ได้ว่าอยาก
กินก็ได้บ่กินก็ได้
เออมันกัดปากเลย
ว่าเถอะ
มันแบบว่าเขากินแล้วมันคันปากนะไป
ถ้ามันอ่อนก็บ่คัน ถ้ามันล่างเอาใส่น้ำเกลือก่อนกินนะ
เอาของฝากก่อน อันนั้นเลยเอาขมกเมกของฝากก่อน
บอกของสื่อ
อะไรเหรอ มาเอาของฝากกันปักเซ่
ไม่อ้วนขโมยเหรอ อย่าปีนนะลูกอะ ไม่อ้วนขโมยนะอย่าปีนนะมังม่วงไม่ตกเด้ออย่าเฮ็ดลูกจ้า บ่ดื้อลูกบ่ดื้อ
ว่าบาปแม่ละกลัว
ไม่อ้วนขโมยนะเบิ่งแน่ลูกว่านะ
ว่าบาปแม่ละกลัวแม่ขโมยมาแต่ใส่ ดึงขึ้นแน่ส่งชิรุดนะฮะ โอ้ยแม่ขโมยอยู่ใส่เดี๋ยวนี้ โอ้
อ้วนขโมยนะ
ย ขโมยที่ไหน
ขโมยที่นี่เอง
นี่ไง
ขโมยอยู่นี่เองเหรอ
เขากินนะ
เอามาโขลก่อนมากินก่อน
เอ้ย
เอามือ
น้องกินไปชิเบิร์ดบิวไง
เอาโขลมือให้วาสนากินก่อน
มันอยากคมเนาะ
ผมบอก มันนั่นเด้มันยังบ่สุกค่ะมันยังขม
ลูกแล้วตัวเด็กนะ
เออ เอาอันนี้เอามือให้อันนี้ก่อน
มาง่ายนะน้องบิวกินนะไม่ได้คม
เอามาง่ายนี่
กินบ้านเนี่ยมันแต่มันสุกก่อนมันสุก
ดิ ไม่ว่า
แม่พ่ออยากกินนี่
เอา อันนี้ให้
ไม่ว่าใน
วาสนา
ทาง
ไม่ว่าเอาสามหมากวาสนาสามหมาก
ดูน้อง
เอามือให้วาสนา
ที่ไหน นี่บอก
เอ๊ะมาโกรธไปทานลูกโกรธอยู่เห็นมาโกรธอยู่นะเออนั่นอะไรมันบอกอ้าวพวกนี้
มือให้ป้า
ไม่หลักโกรธอยู่ มีหนาโรงเรียนมาอยู่นะไปโกงเนาะ เห็นว่ามีหนาโรงเรียนจะมาโกรธแล้ว ก็มาโกรธแล้ว
ไม่อ้วนเอามือ อันนี้ของวาสนาอันนี้ของแม่อ้วน แม่อ้วนเอางงมาเลย
ตามกล้องไม่อ้วนแล้ว
มะม่วงเนี่ย
นี่ไง
มะม่วงแม่
มะม่วงแม่
ค่ะ
ของแม่อ้วน
จริงๆจริง
มันเต็มแล้ว
เอาใส่ตัวนั้นนะ ตัวนั้นบ่ เอาบ่
นี่เอาไว้ก่อน
มา
เอา
เจ็บ น้ำมันปุ๊บไป บ้ามัมมัม
เอาไปต้มเนาะ
ฮะ
ตัวนี้คือมันนี่ก็
โอ้ วันนั้นก็ นักหนัก นี่คือบอกจากทุ่งนี่เน่าได้นี่
เนี่ย
แต่ว่าออกจากทุ่ง มันห้อน
ตัวแรกของปกติ
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
แค่สีก็ได้
เนาะ
เดี๋ยวมันคือให้นั่น
เออเนาะว่าแต่มัน
ถุงมันจะอวดเอาเถอะ ถุงน้อยพูด
นี่ไปเอาถุงแดงเนาะ
มีประเทศขยะสินี่
บอย มันถุงอันนั้นขาดจ้า
บ้า ไม่ขาด บอกว่า มันไอ้นี่
พอแล้วซ้ำ
ตู้ต้มข้าวเปียกอะไร
เต็มเต็มเนาะ
เปียกเขาเต็มนั่นแหละคือที่
อ๋อ ถุงบ่ขาดบ่
คนเธอละ พอละ
ขาดอีก
แล้วเมื่อเอาเข่ามาอุ่นไป เมื่อเจ็บเข่าไปดูไป เดี๋ยว เดี๋ยวแม่รับตากันเลย อีหลาเล่นไม่ไหวเลย ตะเด้งเต้งเต้งเต้งเลย อ๋อ กินจนเบิดเก่งดีนี่เรื่องพากิน
เออ ถ้าหิวมาให้ฉันในถุงนึงค่ะ
เอาลูกไว้ บิวใช่ยังยังได้ บิวคนเก่งใช่ไหม
สามเจ้าสามเฮือน
ไปลูก
บ่แม่นมาสามเจ้าได้ยัง มีบาทบ่
บ่แม่น เอาแม่มาจะเจียวปิ้งได้กระตำจะเจียว
ยังนะ
แม่ เขากินเบิดเดี๋ยวเขาก็แข็งแห้ง
เอาถิ่มทำมือ
เอากระแข็งแห้ง บิวบ่หิวซอยแม่ไปซะ เอา ไป ลูกสาวหิวซอยก่อนเด้อ ไปเลย ลูกสาว เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ค่อยนะก็ลูก <laughs> เก่งกะลีลูกสาวข่อย วางอยู่เตียงฮะลูก <sighs> ของฝากจากปากเซ แม่พี่น้องเลย
บ๊ายบาย จะกินเด้อ ให้เอาบ่วงมาถิ่มเลย
ของฝากจากปากเซ
มีด
ป้าป้าไป
นี่บ่เห็นน้ำมันมา
หึ
มา วัดข้าวผัดเธอ เรียบร้อย
มากินแล้ว อย่าดอก
มุดแต่ว่า
เห็นแต่กล่องค่ะ เห็นแต่กล่อง เป็นไงอะ ดึงถิ่มได้ไหม
ระวังมุด มุด มุดแห้ง มุดแห้ง
แซ่บเสยมันเนาะ โอ้
ยังเห็ดยังเห็ดบวกบ่
50,000
นี่
เอามาแกงใส่
นี่บ่เห็ดไว้นะ จะฟีดเผิกอยู่เลยวันเลย
เจ้าแล้ว เราว่าเห็ดเผิกหัก แต่ว่าคือขมซะ
ตัวยำเลยให้กินเลย
ยำเลย
เดี๋ยวมันทำนี่นั่นน่ะ
กลัวเห็ดเผิกหวานเนี่ยเนาะ อ้า ยุงกัดหน้าเธอบอก
บอกก็บอกว่ามันกัดทันเก่า
บอกคือเป็นตุ้มจ้ะ
เป็น มันเป็นตุ่มเป็นตุ่ม เลยนะ เออ
เป็นขึ้นหน้ากูได้
บ่ได้ทาครีมนั่นเลย
โอ้ย ดีแต่กูเอาปลาแดกไว้ มากินแล้วข้าวผัดร้านก่อน <laughs> หมกม่วงนี่ว่าเก็บเอาไปใช้เนี่ย เออ ไปหักเอาไฟตู้กันลูกไป หักไปตู้ให้แม่ไป ไป ดึงขึ้นในส่ง ส่งชรุดอ่ะ เออ ถือเกิบ น่ะ เกิบเจ้าอยู่น่ะ บอลล่อนะลูก วู้ ให้กดสร้าง ฮะ
เป็นห้องเรืองบ่ เชื่อเพื่อนบ่ ไปสบายดี
ไปไป
สบายดี ลืม
ป้าใหญ่นะอ่อนแท้ๆ เนาะ เราคือบ่อยากตัดอะ ตะกี้เฮ็ดเอาหญ้าให้เฮ็ดหางแตน แต่เขายังน้อย
เซเว่นนี่คือบ่เก็บเลย
เอาบ่เอาดอก เอามันคือแตกเลยสิวะ
มันถูกแล้ว
ขายมะม่วงได้ดิพ่อแม่พี่น้อง ม่วง ม่วงแผ่น ดอกไม้ดอกตอก
คิวให้แม่ไล่บ่
โอ้ เย็นแท้ ไม่แห้งเด้อ
ระบายมันนะเว้ย
เออ ออกมาแล้วเนาะ โอ้
หัวเหยียบกินอยู่
ว่ะ มองแผ่นพ่อแม่พี่น้อง
มันแดด ถ้าอยู่
ถ้ามันแดด แดดคักๆ นี่
ไอ้เอ้ย เพิ่นเป็นจัง
เธอกินไม่เลือก เธอกินไม่เลือก เธอก็เลยไอ
เลือกทำไม เลือกแล้วไม่อิ่มท้อง ติ๊บข้าวลูกอ่ะ ติ๊บข้าว
เอาใบผักอีตู่
เอ๊ะ ติ๊บข้าวตั้งยังไง
เอายอดผักอีตู่ก่อน
มันไม่ตู้กินกับหมากละมุด หมากมังคุดเลยลูก
ใบแมงลัก
เด้นี่นะ
คือใบผักอีตู่นั่นเอง สะท้องจะเอามาใส่แกงเห็ดก่อน บ่ได้แกงดอกมื้อนี้นะ เอามือซื่อๆ ก่อน
นี่ผัด ผัดเอาไว้
ฮะ
ผัดกะเพรากินได้มั้ย
ผัดไหม สิกินน้ำอยู่ดอก
ผัดดูสิ
เห็นว่าโอเค ผัดกินเองผัดคือเป็นแท้
นี่พวกเขา
ผัดให้ผัด ผัดให้ผัดให้กิน ผัดว่าผัดบ่เป็น งามแท้ลูกสาวนี่ ผัวกับผู้ บิวไม่อ้วน งามยังไม่อ้วนนะ มื้อนี้งามบ่ไม่อ้วน ฮะ
ก็ไม่ไปก็ไม่อ้วน
แม่ใบก็งามบ่มื้อนี้
บ่งาม
บ่เจน
บ่ให้กินทุเรียนป้าป่าแล้ว
บ่เจน เจนได้ค่ะ เจนงามไหม เจนงามไหม เจนงามไหม
พาไปชี้
ม่วนวะลูก ม่วนวะ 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 ไปเบิ่งลิงนั่น เจ้าบ่ได้คึกคื้นวะ ไปเบิ่งเพื่อนนะฮะ ไปเบิ่งเพื่อนนะฮะ
คำแพง คำแพง อีกไรลูก
เป่าไปทางนี้น้องไง กลืนน้ำ
เป่าด้วย
เป่าดูวิว วิว เป่าดูฮะ
เวียมักอันนั้นข่อย
น้องกลืนนะฮะ น้องกลืนนะฮะ วิว บอกนี่นะ
โอ๊ย ดึงหน้าดึงหลังอยู่
ไป ไป เข้าห้องน้ำก่อน เอาถิ่มไปสุทีบแล้วก็มาเป่า โอ้ย ลูกเอ้ย เมื่อใดเจ้าของเฮียนนะ บ่บิว เมื่อใดเจ้าของเฮียนนะ อุ้ย ตูดเด้ เมื่อใดเจ้าของเฮียนนะ ฮะ เมื่อใดของเฮียน เมื่อใดของเฮียน จนได้ตดออกได้หาเป่าลายละ ว้าว <laughs> มา ใบนางตู้นี่ หึ
อันนี้มันเฮ็ดหยังวะ
ใช่ อะไร
ข่อยยังบ่ได้เบิ่งดอก แต่มันเป็นเฮ็ดหยัง
มา เฮ็ดคนเบื่อไปเจ้า
บ่ได้เมื่อป้าไปเรือน เมื่อเขาเลือกเบิ่ง เมื่อป้าไปเรือน
อ๋อ คล้ายๆ เฮ็ดข่อยซื้อนี่แหละ
บ่แม่นเฮ็ดเผิ่งใด
เฮ็ดหยังซั่น
นี่คือเฮ็ดไข่ เฮ็ดหน้าเดะหน้าดำเนาะ
เฮ็ดหน้างัว
หน้างัวบ่
เฮ็ดหน้ามอง
เฮ็ดหน้าขี้
เว้าจะดีห่วย เออฮะ เฮ็ดหน้ามอง
เฮ็ดหน้า คือคนมองเลย
ไป
กินข้าวบ่ จะกินข้าวบ่
ได้ทั้งเฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง ข่อยคือถือเกิบตัวนี้มาบ่ตอนน่ะ
ใช่
ตอนนั้นน่ะ ตอนมาน่ะ
จักแล้ว บอกไป
พอตอนไปข่อยคือได้ถือตัวนี้ เจ้าแหละเปลี่ยน
ก็ว่าแม่ก็แม่
ของแม่ใบตัวน่ะ
แม่ก็แม่
เออ ก็บ่แม่น ก็แม่ถือมาซื่อๆ ไป เมือผู้ไป เมือเฮือนผู้
บ่
เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ บอกป้าจอยว่ามากินแล้วเขา <laughs> หมากินแล้ว หมากินข้าววาสนา วาสนาบ่ได้กินซ้ำ
วาสนาบ่ได้กิน
วาสนาบ่ได้กินซ้ำ วาสนาอดเลย วาสนาอดกินข้าวเลย ป้าลุงเอ้ยเนาะ โอ้ เฮ็ดอีสังอันนี้ เฮ็ดอีหยังป้าลุง เฮ็ดอีสังก็บ่ฮู้ เพื่อน